ตอนนี้เป็นรอบสองนะครับ รอบแรกแคนโฮมชนะไปแล้ว รอบสองได้เริ่มขึ้น กุ้งบูมาแล้วครับ กุ้งบูมาแล้วครับ เข้าไปโรงพยาบาลแล้ว ดูมุมมองนี้
ครับผม
กุ้งกระโดดวันนี้ดูที่
จะโดน snipe กับบนหลังคาเก็บหรือเปล่า AW พร้อมเอาครับเตรียมบังเกอร์วางเฉยเลย
ขยับขยับ โอ้กุ้งดันมาเยอะมากเลย โดดไปแล้วครับ โดดไปแล้ว
14 MK อ้อมมานะครับผมตอนนี้กำลังถือเลือดรอเลย
ดูสิ มีใครจะเก็บกุ้ง1 HD ได้หรือไม่
เฮ้ยแต่เอเปิดคลิปดูไปด้วยหรือเปล่าเสียงสะท้อน
เสียงอะไรสะท้อนครับ
เสียงพวกเราสะท้อนมาทีหลัง
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
ไม่ได้เปิดนะ
ของเอ นุ stream อยู่หรือเปล่าถ้า stream อยู่เสียงเข้านะ ตอนนี้เสียงจักรจั่นร้องจังเลย
เอาไงซอมบี้คิงซอมบี้คิงไม่บุกก็เหรอ
<laughs> กุ้งแจ๊ะแจ๊ะอ่ะ
กุ้งแกเหรอ แกะแล้วก็แจ๊ะ แจ๊ะบังเกอร์ โผล่มาแล้ว เรียบร้อยครับกุ้งแตกไปก่อนเลยครับ
<laughs> เต็มหัวเลยครับ
กุ้งเงือกไปก่อนไปเขาเลย
ไม่เป็นไรครับผมถือว่าอะไรก็ผิดพลาดกันได้
กุ้งหล่อก่อนเขาเลยครับกุ้ง โอ้
โอ้ กุ้งตายครับข้างหลังยังนิ่งเลยครับไม่ขยับเลย เอาละครับมีการยิงสวนนะครับผมด้วย เป็นอะไรครับ โมเซอร์ ลายไฟนะครับผม
Good morning.
นะฮะแคน MITH กำลังบุกคนหนึ่งชื่ออะไรซิมยา ลิต้าอะไรทุกอย่าง
Pop Down Ology.
พระเจ้า หนาวจริงๆนะเนี่ย
เออ
เซได้อัดคลิปอ่ะ
อัดอยู่ครับ พระเจ้าไม่ใช่100 จิกแล้วเหรอ
นั่นน่ะดิ โอ้โหเล้งยิงสวนกลับครับผมเลือดเหลือ30
ถ้าเขามีบังเกอร์ตั้งเนี่ยเขา โดนยิงได้เลยนะเนี่ย มุมเนี้ย
โดดหลังคาไม่เกรงกลัวครับตอนนี้ถ้าเขามีบังเกอร์นี่เรียบร้อย
เริ่มถอยแล้วเริ่มถอยแล้วหามุมยิงแล้ว เรียบร้อยครับ เล็งเก็บไป
ผมบอกแล้ว อย่างนี้ก็ปลิวสิครับ
ดูท่านอนครับนอนคว่ำหน้าด้วย ซอมบี้คิงบุกมาแล้วครับ
ซอมบี้คิงบอกว่าฉันไม่ออกไปหรอก
<laughs> มาแล้วครับ มาแล้วครับรอดักแล้วครับดูช็อตนี้ว่าไง
ออก ออกอย่างนี้ก็เรียบร้อยไหมครับเรียบร้อยไหม
ว่าไง ว่าไง ใครจะแตกครับปั๊มยาครับ
By the time the bar closes and you feel like falling down, I'll carry you home.
ว่าไง
มีเพื่อนมาช่วยครับผม
นี่ตั้งบังเกอร์ โดนลุมแน่ 2-1ทำไงครับ 2-1ทำไงครับ2-1เรียบร้อยครับซอมบี้คิงดับ อ้าวตั้งบังเกอร์แล้ว VS กับ VS ครับ ดูฝั่งนู้นบุกมาแล้ว
งานนี้ได้มีต่ออีกรอบหนึ่งแน่นอน
ทนายลั่นมา ลั่นไปอีกดอก
SRC จากบ้านด้านซ้ายนะครับผม เล้งจะถอยมาช่วยเพื่อนไหม
ดูประเด็นนี้ครับ
เป็นไงเป็นไง
แชะครับโดนวิ
โอ้โห เกือบไปครับผม
ไม่ใช่ครับ USA ยิง
ยูเลยเก็บเสียงซะด้วยถ้าเป็น VS เมื่อกี้เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับดาวิดวี
อาศัยเพื่อนล่อนะครับผมออกมายืนทะเลอทะล่า แต่ครับว่ามีความสามารถนะครับเลือดเหลือ 4% ยังซ้ำไม่ตาย ทำค่า ทีร่า 1 HD เสียชีวิตไปแล้ว โดนทนาย2นะครับ
เล้
ยังไงเหลือ3 ต่อ 3
งจัดเหรอ
จัดครับ
อ้าวเล้งแตกเรียบร้อย
เอาเล้งเป็นไงเล้งแตก โอ้โหเล้ง
สภาพ
ครับกระแงกกระแงกเลย
ไปหวันเรียบร้อย ไปดูศพนู้น
นอนหน้าคว่ำดินเหมือนเดิมเลยครับ
อ้าว ศพนี้เห็นแต่ มีประเด็นครับฝั่งนู้น
เอาเป็นยังไงล่ะครับผมแมน99 HD เอาทีนี้เราได้ต้องมาวอกันอีกรอบนึงนะ
ไปหวันครับ โดนบ้านหลังโน้นยิง เริ่มดันมาแล้วเริ่มดันมาแล้ว
เหลือ3-1
แคนโฮมเหลือคนเดียวนะ
ใช่ครับ
3-1ทำไงครับ 3-1ยิงล่อครับมียิงล่อครับ ยิงล่อ โอ้ฝั่งนี้ตั้งบังเกอร์ปิดทางเข้าเลยฝั่งนี้ ตั้งบังเกอร์3 อันปิดทางประตูเข้าเลย
แคนโฮมปิดใช่ไหม โอ้โห
ฝั่งนี้ก็ปิด2 อันบังเกอร์ เข้าได้ทางเดียว โดนระเบิดครับปิดยังไงโดนระเบิด เหลือ64ดันมาแล้วครับ เข้าไม่ได้กระโดดกระโดดกระโดดจ้องจ้องจ้อง
ออกไม่ได้นะออกให้โดนฝั่งนู้นยิงนะ
โดนระเบิดอีกแล้วครับระเบิดปามาอีกแล้ว โอ้ปาขึ้นหลังคาเลย อ่าฮะ ดันเข้าไปแล้วครับ ตอนนี้อ้อมล้อมบ้านกันอยู่
รอดไปได้ก็ปาฏิหาริย์นะครับ
ตั้งบังเกอร์อีกแล้ว สงครามระเบิดเกิดขึ้น
โอ้เลือดเหลือ20ครับ
เหลือ64เรียบร้อยครับผม